ขอสวัสดีนะครับเพื่อนๆที่เคารพรักทุกคนทุกท่าน ชีวิตกับธรรมชาตินะครับ คนบ้านนอก ใช้ชีวิตอยู่ตามธรรมชาติ อยู่กับธรรมชาติ ทำสวน เลี้ยงสัตว์ ในแต่ละวันแต่ละวันนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาจะไปแต่งตัวสวย หรือไปสังสรรค์ หรือไปเดิน ช่วยใช้แต่ในสถานที่ที่หรูหรา เวลาส่วนใหญ่ของคนบ้านนอกชีวิตธรรมชาติ ก็หมดไปกับการ เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน เลี้ยงสัตว์ ดังวันนี้ก็เช่นกันนะครับ ชีวิตกับธรรมชาติ จะพาเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่าน มาชมชีวิตของคนบ้านนอกเหมือนเคยนะครับ น้องวัวผู้มีพระคุณนี้ ก็เคยทำคลิปมาหลายครั้งเลยนะครับ แต่การนั้น คือชีวิต ของคนบ้านนอก ที่ประพฤติและปฏิบัติอยู่ทุกๆวัน ธรรมชาติโดยทั่วไปเป็นสิ่งที่สวยงามนะครับ แต่ชีวิตจริงๆแล้ว ก็เป็นสิ่งที่ดี เว้นแต่ว่าชีวิตนั้น ได้รับการหล่อหลอมมาในรูปแบบใด ชีวิตและธรรมชาติของคนบ้านนอกหลักๆก็คือกรีดยางนะ โดยเฉพาะ ที่บ้านของชีวิตและธรรมชาตินี่ มีอาชีพกรีดยางเป็นหลัก รองลงมาก็คือการเลี้ยงสัตว์ บางคนบางท่านเขาก็เป็นนายนา เป็นนายนา ซื้อขายไม้ยางพารา เป็นนายนาค้าขายที่ดิน เพราะสังคมปัจจุบันนี้ เขาจะเน้นเรื่องเงินเป็นกฎเกณฑ์เน้นเรื่องเงินเป็นหลัก ในการดำรงชีวิต ทุกอย่าง ที่จะเอามาบำรุงชีวิตเอามาบำรุงร่างกาย เอามาบำรุงหน้าตานั้นนะครับ จะต้องแลกมาด้วยเงินทั้งนั้น เงินคือปัจจัยหลักในการดำเนินชีวิต แต่ถ้าไม่รู้จักบริหารจัดการเรื่องการเงิน ชีวิตจะไม่ค่อยจะประสบกับความสุขเท่าใดนะครับ เพราะว่าถ้าการจับจ่ายที่ฟุ่มเฟือยนะ มันสิ้นเปลืองมาก นั่นหมายถึงว่าเหมาะสมกับบุคคลที่เขาเป็นเศรษฐี หรือคนที่มีเงินมากมาย แต่สำหรับ คนในชนบท ส่วนหนึ่ง จะเป็นคนที่หาเช้ากินค่ำ หรือว่าหาเช้ากินเที่ยง เพราะว่าตอนเช้าต้องไปกรีดยาง และก็ต้องไปขายน้ำยางก่อนนะครับถึงจะได้ไปกินอาหาร คือเป็นคำเปรียบเลยนะครับนะ คนที่มีเงินน้อยต้องทำงานก่อนถึงจะได้กิน แต่ถ้าว่าเป็นบุคคลที่เป็นเศรษฐีคนมีเงิน เขาไม่จำเป็นต้องทำงานก็ได้เพราะว่าบางทีเขาก็มีหุ้นส่วนอยู่แล้วกับบริษัทหรือว่ากิจการอะไรต่างๆเงินในมือของเขามีอยู่ล้น เขาจะกินปลาใดก็ได้จะกินตอนไหนก็ได้ ชีวิตกับธรรมชาตินี่นะครับ นี่แหละมันเป็นของคู่กัน ธรรมชาติเป็นที่พึ่งพาอาศัยของคนบ้านนอก อะไรมั่ง อย่างเช่นว่า สิ่งที่จะนำมาเป็นอาหาร ยอดไม้ใบไม้ผลไม้ หรือแม้กระทั่งว่าหน่อไผ่ และพื้นที่ตามธรรมชาตินี้ จะมีหญ้า ตามธรรมชาติขึ้นมาเราสามารถที่จะเลี้ยงวัวได้ วัวเราถ้าเราเอาใจใส่ดีๆมันก็จะอ้วนพี ราคาก็จะดีตามไปด้วย แต่เป็นที่น่าเสียดายนะครับ ปัจจุบันนี้ น่าเศร้าซะเหลือเกิน หลายๆคนก็ทราบดีอยู่แล้ว การเลี้ยงวัว เลี้ยงเพื่อขายเนื้อนั้น นายฮ้อยผู้มาซื้อนะ มีไม่มาก โรงเชือด หรือว่าแผงขาย ก็มีไม่มาก แต่ทรัพยากรสัตว์เลี้ยงน้องวัวนี่มันมีเยอะจนเกินไป ก็เลยทำให้ผู้ที่มารับซื้อเขาสามารถที่จะเล่นตัวได้ นายกนายขก็ไม่ขาย ต่อรองราคากันไม่ลงตัว เขาก็ไปซื้อของคนอื่น บางคนมีความจำเป็น อย่างเช่นว่า ลูกต้องเสียค่าเทอม หรือว่าเจ็บไข้ได้ป่วยต้องเข้าโรงพยาบาล ไปยืมเงินเข้ามาและจำเป็นต้องชดใช้คืน รายได้ที่เป็นกอบเป็นกำเป็นก้อนแต่จะเอาไปชดใช้นั้นก็คือต้องขายหนองวัว นี่แหละครับ ชีวิตของคนบ้านนอกที่ใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติ คือที่มาพูดในกว้างรำพึงรำพันนี้นะครับนะ ก็ไม่ใช่ว่าจะประชดชีวิตหรือจะอิจฉาริษยาบุคคลผู้ที่เขามีเงินมีทอง เพียงแต่ว่า สะท้อนให้เห็นว่าการพัฒนาส่วนหนึ่ง อาจจะไม่ทั่วถึงนะครับ เพราะว่าคนจนยังมีอีกเยอะ ถ้าแรงภาษาบ้านนอกว่าทำปรือ แต่ให้คนจนนั้น มีจิตสำนึกที่จะทำมาหากินแล้วก็ทำมาหาได้ บางคนจน อาจจะว่าก็เรียกว่าคนแก่คลานั้นก็อีกแบบหนึ่งนะครับแต่บางคนจนโดยการแต่ว่าทำอย่างสุดความสามารถแล้วก็แต่ว่าเศรษฐกิจต่างๆมันไม่อำนวย มันไม่สามารถที่จะเป็นไปได้ตามที่ต้องการ เพราะอะไรล่ะครับ เพราะว่าสรรพสิ่งในโลกนี้มันมีมากมาย แต่เมื่อคนต้องการปัจจัยก็ต้องการจับจ่ายจ่ายสอยก็ต้องการจ่ายเงิน พอต้องการจ่ายเงิน ต้องซื้อบางสิ่งบางอย่างมันแพงบางสิ่งบางอย่างมันถูกพอคนต้องการมากผู้ขายก็ต้องการที่ขายให้แพง ถึงพอผลผลิตทางการเกษตรบางสิ่งบางอย่างมีมากเกินไปหล่นตลาด จากราคาปกติก็กลับว่าเป็นโทษเกินไป ยกตัวอย่างนะครับ ลงกงตะเรกกิโลเท่าใด หวังจะได้กินสักเม็ดหวังจะกินสักลูก มันแพงซะเหลือเกินแต่ปัจจุบันนี้แหละครับพอสินค้าหล่นตลาด มันกระถูก ผู้ที่มีอาชีพ ปลูกมัน พอมันถูกเขาก็ได้เงินน้อย ค่าจ้างก็จำเป็นต้องจ้างไปตามสภาพ คนปลูกปาล์ม พอปาล์มถูกรายได้ก็ลดลง คนกรีดยาง อย่างเช่นหมู่บ้านของ ชีวิตกับธรรมชาติ มีอาชีพกรีดยางเป็นหลัก อาชีพรองก็ปลูกปาล์ม ทำปาล์ม พอราคายางตกต่ำลงมา ค่าใช้จ่ายเท่าเดิม รายได้ลดลง ก็มันเป็นอุปสรรคต่อการดำเนินชีวิตนั่นแหละครับ ซึ่งการเลี้ยงวัวของคนบ้านนอกนี่ เท่ากับเป็นธนาคารเดินดิน ธนาคารกินหญ้า อยากจะว่าวอนฝากถึงผู้ที่มีหน้าที่ช่วยดูแลนะครับนะ ช่วยดูแลให้คนยากคนจน คนเกษตรกรรมเกษตรกร เขาได้ลืมตาอ้าปากขึ้นมามั่ง คนเลี้ยงวัว อยากจะให้ดูแลเรื่องราคาวัวให้พอเหมาะสมกับสภาพ อย่าให้มันถูกจนเกินไป ไม่ใช่ว่าจะให้แพงจนเกินไปนะครับ แต่ว่าอยากจะว่าให้อยู่ในราคาที่เหมาะสมกับค่าแรงค่าเหนื่อย เพื่ออะไรนะครับนะ เพื่อให้เขาได้ยืนหยัดอยู่ในสังคมนี้อย่างมีความสุขนะครับ เขาไม่ต้องการเกียรติมากมายอะไรนักหนา คนบ้านนอกคอกนานี้นะครับ เขาแค่ว่าให้อยู่ได้อย่างมีความสุขในแต่ละวันแต่ละวัน ตลอดไป ให้ลูกให้หลานได้กินอิ่ม ให้มีสุขภาพที่สมบูรณ์ อยู่ในสังคมนี้ได้อย่างมีความสุขนะครับ ขอบคุณมากๆ นะครับนะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้ทุกคนทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ ชีวิตและธรรมชาติไม่ได้มีโอกาสที่จะไลฟ์สด ก็เลยมาขอพูดคุยรำพึงรำพันในรูปแบบนี้นะครับนะ ขอบคุณมากๆ ครับ สวัสดีครับ